พร้อมหรือยังกับการลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งครั้งนี้ไม่มีแกงไม่มีเลื่อนแล้วนะครับพรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคมแปดโมงเช้าให้แค่ ห้าแสน สิทธิ์เท่านั้นสำหรับคนที่ชอบเที่ยวแต่ว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ลงทะเบียนก็คือแปดโมงเช้าพรุ่งนี้นะหนึ่งกรกฎาคมนะเข้าไปก่อนประมาณสักเจ็ดโมงห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็ได้นะแล้วก็ถ้าใช้จริงก็คือสี่กรกฎาคมนะครับใช้จนถึงเมื่อไหร่นี่ครับสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต้องใช้สองแอปด้วยกันนะครับมีหรือยังเตรียมตัวก่อนนะแอปแรกก็คือนี่ฮะแอปพลิเคชัน Amazing Thailand โหลดก่อนอีกแอปหนึ่งน่าจะมีกันหมดแล้วนะครับก็คือเขาจะให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีเพราะครั้งนี้มันแค่ ห้าแสน สิทธิ์เท่านั้นเองนะครับแล้วมันจะมีสนับสนุนที่แตกต่างกันมันถึงเป็นโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะเขาจะสนับสนุนเรื่องของค่าที่พักแล้วก็อาหารการกินมีคูปองคูปองอะไรต่างๆแต่มันจะมีการแบ่งแยกเป็นเมืองหลักจริงๆอันนี้มันจะเป็นเมืองรองแต่เขาใช้คำว่าเมืองน่าเที่ยวนะครับรัฐครึ่งเราครึ่งแต่มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยแบบนี้นะเมืองหลักเดี๋ยวค่อยอธิบายเมืองหลักนะเมืองหลักเนี่ยถ้าคุณไปวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยรัฐจะช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ออกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าห้องพัก หนึ่งพัน เรา ห้าร้อย รัฐ ห้าร้อย สำหรับวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าถ้าคุณจะไปเที่ยวส่วนมากก็ไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับรัฐจะช่วยแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นค่าห้อง หนึ่งพัน บาทรัฐช่วย สี่ร้อย บาทเราออกเอง หกร้อย บาทด้วยกันแต่ถ้าคุณบอกว่าโอเคคุณจะไปเที่ยว ห้าสิบห้า เมืองน่าเที่ยวก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ทุกวันนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มารู้แล้วกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเมืองหลักมันจะมี ยี่สิบสอง เมืองด้วยกันนะครับไล่ตั้งแต่เชียงใหม่กรุงเทพกาญจนบุรีนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์อยุธยาเพชรบุรีสมุทรสาครสระบุรีกระบี่พังงาภูเก็ตสงขลาสุราษฎร์ธานีแล้วก็ไปขอนแก่นโคราชนครราชสีมานะครับฉะเชิงเทราเป็นเมืองหลักด้วยนะชลบุรีระยองสมุทรปราการอันนี้ก็คือเมืองหลักนะครับส่วนที่เหลือนี่ครับห้าสิบห้าเมืองน่าเที่ยวใช้คำนี้แล้วกันเนาะก็คือนี่อ่ะใครแคปจังหวัดเอาไว้แล้วกันนะเมืองนี้ก็จะช่วย ห้าสิบ ห้าสิบ เอาให้สูงสุด ห้าสิบ ต่อหนึ่งคนทีนี้ในห้าสิบก็จะมีการแยกแบบนี้นะครับคือแบ่งเป็นสิทธิ์สำหรับค่าที่พักในเมืองหลักเนี่ยจำนวนแค่สามสิทธิ์และเมืองน่าเที่ยวอีกสองสิทธิ์รวมแล้วห้าสิทธิ์นะและค่าที่พักเนี่ยต้องไม่เกินนะสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องหรือว่าต่อคืนนะครับเวลาคุณจะไปเที่ยวเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปค้นหาว่ามันมีสถานประกอบการไหนร้านไหนที่เข้าร่วมโครงการคุณก็มีแอปพลิเคชัน Amazing Thailand แล้วใช่ไหมคุณก็เข้าไปดูในนั้นแหละมันจะบอกไว้ว่าจังหวัดที่คุณไปเนี่ยมีร้านไหนโรงแรมไหนเนี่ยใครที่ไปต้องวางแผนก่อนนะเพราะว่าคุณต้องจองและชำระเงินอย่างน้อยสามวันก่อนที่คุณจะไปเที่ยวนะครับอ๋อแล้วมันก็จะมีไอ้พวกคูปองร้านอาหารให้ห้าร้อยบาทนะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเข้าไปกดดูรายละเอียดได้ในแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นะแต่ ห้าแสน สิทธิ์ก็พรุ่งนี้ก็ลุ้นกันหน่อยแล้วกันนะก็หวังว่าระบบมันจะไม่ล่มนะแปดโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับหนึ่งกรกฎาคมนะ
เริ่มกันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ ใครที่วางแผนและที่สำคัญในส่วนของรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะ ไม่เกิน สามพัน บาทด้วย และเปิดให้ลงทะเบียนทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สิทธิ์นี้มีจำนวนจำกัด ห้าแสน สิทธิ์ทั่วประเทศเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนรัฐช่วยจ่ายคุ้มที่สุดในการช่วยเหลือในครั้งนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ
หลายคนอาจจะยังคงสงสัยและสับสนเกี่ยวกับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ เรามาคุยกันให้ชัดๆ มาดูข้อมูลกันให้ครบๆ จะได้ไม่พลาดในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปค่ะ เราสามารถลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่ง เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ โดยเราสามารถลงทะเบียนได้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ย้ำนะคะ เราสามารถลงทะเบียนได้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านทางเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน Amazing Thailand เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและเงื่อนไขการลงทะเบียนกันค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ในการลงทะเบียนนะคะ จะต้องมีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชน และลงทะเบียนผ่านไทยดีแอปพลิเคชัน เพื่อยืนยันตัวตนเท่านั้นค่ะโดยจะลงทะเบียนได้เหมือนที่บอกนะคะ หนึ่งกรกฎาคมค่ะ และเราจะเริ่มใช้สิทธิ์ในการเดินทางได้ตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยหนึ่งคนนะคะ เราจะได้สิทธิ์สูงสุด ห้า สิทธิ์ค่ะ โดยจะแยกเป็นเมืองหลัก สาม สิทธิ์ และเมืองน่าเที่ยว สอง สิทธิ์ค่ะ สำหรับการเที่ยวเมืองหลักนะคะ ถ้าเราเลือกไปเที่ยวในวันธรรมดาก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ รัฐจะช่วยสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเราจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเราเลือกไปเที่ยวเมืองหลักในวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ รัฐจะช่วยจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเราจ่ายเพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเลือกไปเที่ยวเมืองน่าเที่ยวหรือว่าเมืองรองนะคะรัฐจะช่วยสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเราจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวเมืองรองสามารถเที่ยวได้ทุกวันค่ะ ก็คือช่วยกันไปคนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ตลอดระยะเวลาของโครงการเลยค่ะ นอกจากการช่วยเรื่องของที่พักแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของคูปองส่วนลดให้อีกนะคะ หนึ่งสิทธิ์ค่ะ จะใช้จ่ายร้านอาหารและบริการสูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับการจ่ายเงินการจองที่พักนะคะ เราสามารถจ่ายผ่านพร้อมเพย์ได้ทุกธนาคาร แต่ต้องจ่ายให้เสร็จภายใน ห้าทุ่มของวันที่จอง และต้องจ่ายล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วันก่อนการเดินทางค่ะ เอาละค่ะ ช่วงเวลานี้ใครที่กำลังเหนื่อยๆท้อๆหรือว่าเครียดๆต้องการการพักผ่อน ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดี ที่เราจะได้พักผ่อนที่เราจะได้ไปเที่ยวกันนะคะ แต่ที่สำคัญเรามีนัดกัน หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ ลงทะเบียนกันให้ทัน คว้าสิทธิ์กันมาให้ได้ แปดโมงเช้ามารออยู่ที่หน้าจอคว้าสิทธิ์ให้ได้ และเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขกับการท่องเที่ยวในครั้งนี้แน่นอนค่ะ
เริ่มกันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ ใครที่วางแผนและที่สำคัญในส่วนของรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะ ไม่เกิน สามพัน บาทด้วย และเปิดให้ลงทะเบียนทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สิทธิ์นี้มีจำนวนจำกัด ห้าแสน สิทธิ์ทั่วประเทศเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนรัฐช่วยจ่ายคุ้มที่สุดในการช่วยเหลือในครั้งนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศมาแล้วค่ะ รายละเอียดโครงการดีๆเที่ยวไทยคนละครึ่งรัฐบาลช่วยจ่ายเที่ยวคุ้มกินดีพักสบาย รับสิทธิ์ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์นะคะ และที่สำคัญนักท่องเที่ยวลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะดีเดย์เปิดลงทะเบียนวันแรกโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งผู้ประกอบการลงทะเบียนไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเหลือเฉพาะในส่วนของภาคประชาชนค่ะ และที่สำคัญครม.มีมตินะคะในการเห็นชอบกรอบการใช้งบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญสำหรับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งล่าสุด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะคะ เปิดให้กับผู้ประกอบการลงทะเบียนไปแล้วผ่านเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม ซึ่งในส่วนของผู้ประกอบการลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง สามสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนประชาชนฟังให้ดีค่ะ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เวลา แปดนาฬิกาผ่านเว็บไซต์ในส่วนของเที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม หรือจะเป็นแอปพลิเคชันค่ะ Amazing Thailand นะคะ คุณผู้ชมโดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงื่อนไขของผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ จะต้องมีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปี มีบัตรประจำตัวประชาชน ยืนยันตัวตนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันไทยดีค่ะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นไทยดีนี่สำคัญมากๆ ต้องไปยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีไว้ก่อน จะต้องมาลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งได้นะคะ โดยโครงการนี้ฝากประชาสัมพันธ์ไปเลย มีแค่ ห้าแสน สิทธิ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ผู้ใช้สิทธิ์หนึ่งคนสามารถใช้สิทธิ์ได้สูงสุดอยู่ที่ห้าสิทธิ์ เมืองหลักสามสิบนะคะ เมืองรองสองสิทธิ์ แล้วก็เงินค่าที่พักเนี่ยรัฐบาลช่วยสนับสนุนไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนต่อห้องนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นโครงการดีสุดๆสำหรับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเริ่มจองสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป แผนเดินทางกันเลยค่ะ คุณผู้ชมเดินทางจริงตั้งแต่สี่กรกฎาคมจำนวน ห้าแสน สิทธิ์เท่านั้นนะคะ สนับสนุนค่าที่พักไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนสุดนะคะ ใช้สิทธิ์ได้อยู่ที่ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ห้าสิทธิ์หรือว่าห้าคืนต่อคนค่ะ แล้วก็คูปองส่วนลดมีให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูปองร้านอาหารบริการ แล้วก็การท่องเที่ยวอื่นๆ สูงสุดไม่เกินห้าร้อยบาทค่ะ แบ่งตามพื้นที่แล้วก็ช่วงเวลานะคะ ถ้าหากเป็นเมืองหลักนะวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันเสาร์ถึงวันอาทิตย์วันหยุดนะคะตะเลิกไหนช่วยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน ห้าสิบห้า เมืองน่าเที่ยวนะคะ หรือว่าเมืองรองนะจะช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันเลย ตลอดระยะเวลาของโครงการ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของเว็บไซต์ที่จะสามารถลงทะเบียนได้ก็จะเป็นเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง หรือว่าแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้รีบดำเนินการเลยนะคะ ใครอยากเที่ยววางแผนท่องเที่ยวนะคะ ทริปนี้ไม่ควรพลาดเริ่มหนึ่งกรกฎาคมนี้ ใครที่วางแผนเที่ยวบ้าง เริ่มแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ